การประปาส่วนภูมิภาค สาขาแม่สอดครับเขายืนยันครับว่าน้ำประปาที่ผลิตออกมา รับรองครับว่ามีคุณภาพสะอาดปลอดภัยไม่มีเชื้อโรคปนเปื้อนครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ตรวจสอบโรงผลิตน้ำประปาบ้านห้วยม่วงตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งปัจจุบันครับใช้น้ำจากแม่น้ำเมย ซึ่งเป็นเส้นกั้นเขตแดนไทยเมียนมา ในการผลิตน้ำประปาเป็นหลักครับ วันนี้ได้ร่วมกันตรวจสอบกระบวนการผลิตน้ำประปาแหล่งน้ำดิบ การควบคุมคุณภาพน้ำ การเพิ่มอัตราการจ่ายคลอรีนระบบต้นทาง ไปจนถึงปลายเส้นท่อนะครับ ซึ่งในช่วงนี้การประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่สอดเองมีการเพิ่มปริมาณคลอรีนในระบบการผลิต เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนด้วยนะครับว่าน้ำประปาที่ออกมารับรองได้ว่ามีคุณภาพสะอาดปลอดภัย ไม่มีเชื้อโรคปนเปื้อนอย่างแน่นอน นอกจากนี้ครับการประปาส่วนภูมิภาค สาขาแม่สอดเองครับได้เน้นย้ำว่ามีมาตรการควบคุมป้องกันคุณภาพน้ำประปาอย่างเข้มงวด ตอนนี้ครับมีการเพิ่มความถี่การตรวจสอบคุณภาพน้ำดิบในระบบผลิตและจำหน่าย รวมถึงจุดเก็บตัวอย่างน้ำและพื้นที่ปลายเส้นท่อ ควบคุมปริมาณสารคลอรีนในระหว่างกระบวนการผลิตน้ำประปา เพื่อฆ่าเชื้อโรคและยังมีการจัดเตรียมเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบคุณภาพน้ำประปาในโรงพยาบาลทุกแห่ง ชุมชนรวมไปถึงที่พักอาศัยต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่การให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาค สาขาแม่สอดด้วยนะครับ
พร้อมกันนี้ครับก็ยังลงพื้นที่ตลาดพาเจริญ เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ซึ่งคนในพื้นที่ก็บอกเป็นบอกนะฮะว่าเป็นแหล่งที่ชาวเมียนมาทั้งที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย รวมถึงที่อาศัยอยู่ในฝั่งเมียนมานิยมที่จะมาซื้อของกินของใช้กันเป็นจำนวนมากครับ พร้อมกับเน้นย้ำให้ผู้ดูแลตลาดนะฮะดูแลรักษาความสะอาดของพื้นที่ร้านค้า ห้องน้ำสาธารณะให้เข้มงวด มีการทำความสะอาดเพื่อไม่ให้เชื้อโรคแพร่กระจายอีกด้วยครับ